ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่บ่อปลาช่อนนะครับ วันนี้ก็มากัน5คนนะครับ ก็มา ตกปลาช่อนนะสภาพบ่อนะ ก็ไม่ได้ตกมานาน ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าจะมีผลงานให้ดูไหมครับ และเดี๋ยวจะให้มาดูปลารวมนะ ก่อนกลับบ้านนะครับ
ไอ้โดนแล้ว อ้าว เรียบร้อย
ไก่ยะโอ้โหจับได้ดิ
เออมาครับมาแล้วมาแล้ว ไอ้เจปนินออกได้ปะเนี่ย
ปลานินออกได้พี่
โอเค โอเค
ได้ปลานินด้วยเหรอ
ได้ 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 โอเค
โอ้ยใจดี ใหญ่ชอบเลย
<laughs> โอ้เปลี่ยนเป็นกระดี่จิ๋วดีกว่าวะ
รับปนรับปน
ฮะ ก็เปลี่ยนเป็นกระดี่จิ๋วก็โดนดีนะ
ตัวนั้นน่ะเชือกยาวกว่าไง ไอ้นี่หรือเปล่าเรียกว่าน้ำหางหมุนติ้วอ่ะ
ของผมก็น่าจะเป็นไอ้นี่แหละ เก่งจังเลย
ที่ตรงไหนวะไม่แล้ว
อันนี้นับเปล่าว่าตัวแรกอ่ะ
<laughs> ฮะ
นับเปล่า
โห
ถึงปากไง
อย่าเอาอีก โดนนะครับ โดนแล้วช่อน เปิดกล้องไม่ทันนะเมื่อกี้ ครับ ตัวที่สองครับ ไซส์ดี ครับเก็บปลากันครับ โอ้ใหญ่ว่ะ
ออกแล้ว ตกแล้ว gripper อยู่นี่พี่ รอช้อนนะไอ้รอคีบให้ อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้คิดว่าสายชนนะ
เออ เข้าเหรอมันไม่อ้าปากว่ะ ยอดยอด อืม นะครับ เฝ้าอยู่นานครับตัวนี้โอ้โห แล้วเดี๋ยวเก็บปลาครับ โอ้โห ตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ที่สี่
โอ้
ไอ้ ว่างเล็กเฮ้ยนี่ไงขึ้นลงนั่นไง
โหตรงนี้ขึ้นจัดเลยอะ
เหรอนี่ เอาไหนกระชังไหน
นั่นไงที่ไม้น่ะ
นี่เหรอ เอาปลาข้อน้อยใครตายเนี่ย
ตัวใหญ่เหรอ
ที่ท้องเปิดได้เลย
ตายป่ะไหนดึงขึ้นมาดู โอ้
เรียบร้อย กัดไอ้นี่เหรอเมื่อกี้น่ะเอื้อกอ้ากกันนะ
คนพาเข้าหมายได้กี่ตัวครับวันนี้
กัดเป็น10ครับแต่ไม่ได้สักตัวไม่มีผลงาน
อ๋อ นี่โดนชะโดกัดด้วยใช่ไหมครับ
โดนไป2ทีครับวัดไม่อยู่
อืม
ขันแข็งไม่พอ
คันอ่อนเนี่ย
ขันอ่อนครับไม่ใช่คนอ่อน
ไปครับเดี๋ยวภาพดูปลารวมนะครับ ครับผลงานปลารวมวันนี้นะครับ สองกระชังนะมีเล็กมีใหญ่นะครับ
ปะปนกันไปครับโอ้ยกไม่ขึ้นครับ ข้าวยกไม่ขึ้นครับ
นี่ครับ บัดนั่งดูคู่ปลา นี่ครับ กี่ตัวครับวันนี้ทั้งหมด
1 2 3 4 5 6 13 14 ตัวครับ
14 ตัวครับ บ่อนี้อยู่แถวเทียนทะเลนะครับค่าคัน100 บาทนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยว ตามมาได้นะครับ โอเคครับ